ฮะ อ๋อเหลืออีก4ลูกนะฮะตอนนี้หมุนไปแล้ว2ลูกแล้วเหลืออีก4ลูกคุณผู้ชมค่ะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะคะอีกไม่เกิน3นาที4นาทีข้างหน้านี้แล้ว อีกไม่ถึง5นาทีข้างหน้าแล้ว เราจะได้ทราบกันแล้วว่ารางวัลที่1คืออะไร <laughs> ได้อาบน้ำนาทีนี้ จริงเหรอทุกคน เหลือ3ลูกใช่ไหม
เหลืออีกหน่วยเดียว เหลือลูกเดียว
ต่อไป
เตรียมผ้าขนหนูไว้เลยนะ
ได้ลูกบอลประจำหลักสิบนะคะและสำหรับท่านสุดท้ายค่ะหมายเลข 3ค่ะเป็น
ท่านสุดท้ายแล้ว
ผู้แทนสื่อมวลชนนะคะกรรมการประจำหลักพันค่ะนายธวัชชัยกิติยาวรกุลค่ะ สื่อมวลชนสาขาโทรทัศน์และสื่อสิ่งพิมพ์นะคะจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักพันนะคะและท่านกรรมการออกรางวัลทั้ง6 ท่าน
ทุกคนค่ะชมเพื่อความบันเทิงนะคะอย่าดราม่านะ
ได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะทำการเปิดฝาตลับทึบแสง ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในนะคะเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
กูว่า
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่1กันยายนพุทธศักราช2567เลขที่ออก199606
606
199606ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่1งวดวันที่1กันยายนพุทธศักราช2567เลขที่ออก199606โดยที่รางวัลที่1นะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือ199605 1
เอ๊ะเป็นยังไงวะ
มันเป็นยังไงวะ มันเป็นยังไง
ไม่มีในหัวเลย060อะไร
ไม่มีในหัวมันมาได้ยังไง ฝนเป็นใจกูบ้าง
กูก็ซื้อไป2606กูก็ไม่ซื้อ
606เหรอ
เออ
ของใครเนี่ยเลขอะไรเนี่ย
ไม่มีของใครสักอาจารย์
มันไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีสักอาจารย์
94อย่างเงี้ย ขอบเติมแป๊บหนึ่งนะ ขอยัดเช็คตัวที่ไอ้คนที่ซื้อก่อนเนาะคือยังไงคะมันมีหรือเปล่า นะคะ 606
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โหคนดู 3,900 เลยเหรอ
3,900 ทุกคนพร้อมไหม เราต้องลงไปข้างล่างไหมหรือยังไง
เอาตรงนี้แต่ละมาลาดลงเลย ล้างตรงนี้แหละนี่ โอ้ยตายแล้ว
โอ๊ยทำไมแบบมัน ห่วยมันออกแบบนี้ตลอดเลยไหม หวยมันออกแบบนี้ตลอดเลยอะ พร้อมมากค่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องพร้อมอยู่แล้ว เสื้อตัวนี้ 1,500
ถอดออกหมดเลยถอดส้มถอดเสื้อออกหมดเลย
เสื้อตัวนี้ 1,590
มันก็ต้องโดนอยู่แล้ว เอานาฬิกาออกก่อนนาฬิกาแพง กางเกงใหม่ด้วยปะเปลี่ยนกางเกงด้วยปะ เปลี่ยนกางเกงออกวะ อุ้ยตายแล้ว หน้าหลาพอสมควรอยู่นะ หน้าหลาพอสมควรอยู่ ใจลาดเดี๋ยวจะลาดเอง
อุ้ยมันโป๊เปื่อยไหมอะ
โอ้ยมันจะโป๊เปื่อย TikTok จะแบน
ไม่หรอกผู้ชายถอดเสื้อผู้ชายถอดเสื้ออะไรสดเยอะแยะ
เอาเหรอ
อ๋อเข้าไปดูเนาะ แป๊บนึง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 
เซ็นเซอร์หัวนมด้วยค่ะ เตรียมตัวค่ะ1 2 3ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากนะคะใครแคปทันก็ทันนะคะ ไปล้างเลยเดี๋ยวเหม็น
ปิดไลฟ์สดปิดไลฟ์สดปิดไลฟ์สด
ไปแล้วนะคะทุกคน อุ้ยเอียอู้เอีย อย่าเพิ่งอุ้ยเลื่อนไปด้วยเลยเอีย ไปแล้วนะคะอาจารย์ไอติมไม่อยู่แล้วเนื่องจากเหม็นมาก